สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นอกสถาบัน Channel คือเก่านะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเก็บหมูนะครับ หมูที่ตายแล้วนะครับ เพื่อจะเอาไปเผานะครับ ใส่เตาเผานะครับ อยู่นี่ใส่เตาเผา ด้วยใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันขีดแล้วก็เผาแล้วก็บด บดไปพร้อมนะครับ มันสิเป็นเครื่องทั้งเผาทั้งบดนำนะครับ ติดตามเบิ่งครับผม นี่ก็คือซากหมูที่ได้บดแล้วก็เผามานำกันนะครับ ก็คืออบแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะละเอียดนะครับผม กลิ่นก็บ่มีนะครับ เราจะเอาซากที่ได้ทำการเผาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปถิ่มก่อนนะครับ เอาของเก่าออกก่อน ยังเอาของใหม่มาใส่นะครับ ที่จริงแล้วงานตัวนี้ก็เป็นงานของผู้จัดการเพิ่นนะครับ ของคนเกาหลีนะ แต่ว่าเพิ่นหยุดงานนะครับ มีธุระไปเฮ็ดธุระก็เลยวานให้มาซอยนะครับ มาเฮ็ดให้ ทางด้านในเครื่องนะครับ ในเครื่องจะเป็นเพลานะครับ คอยหมุนสำหรับบดหมูนะครับ บดซากของหมูนะครับ แล้วก็สิเผาไปนำ บดแบบนี้ไปนำ เพื่อจะให้พวกกระดูกพวกหยังมันละเอียดนะครับ จากนั้นก็เอามาเทนะครับ เทเพื่อเทผสมกันไว้กับขี้ที่กรองออกมาจากฟาร์มนะครับ ขี้ที่คัดแยกระหว่างน้ำกับขี้ออกจากกันแล้วนะครับ เพื่อจะรอเอาไปอบแห้งอีกเทื่อนึงนะครับ ขี้ตัวนี้ก็จะเอาไปอบแห้ง แล้วก็สิบ่มีกลิ่นบ่มีหยังนะครับ ติดตามเบิ่งเรื่อยๆ ครับผม ไปกันเลยครับ ไปเก็บหมูนะครับ กะชมบรรยากาศนำข้างทางไปนำนะครับผม ระยะทางกะไกลพอสมควรนะครับ ฟาร์มกะก่อสร้างไปในทางของความยาวนะครับ ทางหน้าด้านขวามือนะครับ เป็นฟาร์มหมูขุนนะครับ ที่เฮ็ดเป็นฟาร์มใหม่ล่าสุดนะครับ โรงเรือนที่ 5 นะครับผม อันอยู่สูงๆ พู้นก็เป็นฟาร์มที่ผมทำงานอยู่นะครับ เป็นหม่องเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ผสมเทียม แล้วก็ทำคลอด แล้วก็อนุบาลนะครับ อนุบาลเรียบร้อยก็จั่งส่งมาฟาร์มหมูขุนนะครับผม นี่ก็เป็นฟาร์มหมูขุนนะครับ สำหรับฟาร์มนี้ก็ฟาร์มที่ผมทำงานอยู่นะครับ ก็มีหมูน้อยนะครับ ลูกหมูนะครับ กับหมูอนุบาลนะครับ ที่ตายนะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็โดนๆ จั่งตายนะครับ ที่มันป่วยอีหลีนะครับ เจ็บขาป่วยแฮง ฉีดยาบ่เซานะครับ บ่สามารถขายได้จั่งซี้นะครับ ก็จั่งสิมีเทื่อหนึ่งนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือนำซากหมูที่เราไปเก็บมานะครับ เทลงไปในเตาเผานะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องปั่นนะครับ ก็ฉีดน้ำมันเผาไปนำนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับขั้นตอนการเก็บซากหมูที่ตายแล้วถิ่มของเรานะครับ สำหรับท่านใดที่เบิ่งแล้วเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้ติดตามก็เบิ่งแล้วรู้สึกถูกอกถูกใจก็กดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามแล้วก็รับชมจนจบนะครับ มื้อนี้นอกสถาบัน Channel ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ